สวัสดีค่ะ พบกับครูบิวในรายวิชาประวัติศาสตร์เช่นเดิมนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในหัวข้อประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่นะคะ แต่เราจะไปเจาะลึกศึกษากันในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์กันค่ะ เรามาดูใบงานกันเลย ครูแจกใบงานไปใช่ไหมคะ ให้นักเรียน ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม จากนั้นตัดชิ้นที่หนึ่งนะคะ ตัดสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมรูปใหญ่ก่อน ตัด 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 ใช่ไหมคะ แล้วต่อมาให้นักเรียนตัด ป้ายกำกับหลักฐานแต่ละอัน ให้แยกออกจากกันให้หมดนะคะ แล้วนำมาส่งครูให้ครบทุกชิ้นนะคะ ครู จะทำการเจาะติดหมุดให้ แล้วจากนั้นเราก็จะไปดูข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของสมัยรัตนโกสินทร์กันเลย หลักฐานทางประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ หลักฐานชั้นต้น นักเรียนเห็นไหมคะว่าครูได้รวบรวมหลักฐานสำคัญของรัตนโกสินทร์ไว้ให้นักเรียนได้เห็นหมดแล้ว เรามาดูชิ้นแรกกันเลย อ่านักเรียนจำได้ไหมคะว่าเราเห็น เราเห็นหลักฐานชิ้นนี้กันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยว่าอันนี้คืออะไร ค่ะ อันนี้คือ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้วนะคะ เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดสร้างโปรดเกล้าให้สร้างพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ลักษณะสำคัญของพระอารามหลวงในราชวังก็คือเป็นเขต พุทธาวาสนะคะ มีแต่ พุทธรูปไม่มีสังฆาวาสก็คือพระสงฆ์นั่นเองนะคะ อ่าชิ้นที่สองอันนี้คือวัดโพที่เรารู้จักกันวัดโพมีชื่อนึงก็คือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะอ่าอันนี้เป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกนะคะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะยังเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วยนะคะ เนื่องจากว่า วัดโพของเราเนี่ยมีการรวบรวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนงไว้ที่วัดแห่งนี้นะคะ อ่าอันนี้คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ เป็นพระที่นั่งทรงยุโรปนะคะ เป็นพระที่นั่งที่ได้รับการออกแบบจากสถาปนิกชาวอิตาลีนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากว่าพระองค์เสด็จสวรรคตไปก่อนนะคะ แล้วมา สำเร็จในสมัยสมเด็จพระพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ อ่าต่อไปเป็นหลักฐานชั้นต้นประเภท โบราณวัตถุนะคะ อันนี้ก็คือพระพุทธไตรรัตนายกนะคะ หรือหลวงพ่อโต ตั้งอยู่ที่วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหารนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป จารึกตำรายา อันนี้ก็เป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ เป็นจารึกที่อยู่ในวัดโพนะคะ เป็นวิชาการแพทย์แผนไทยที่มีเป็นความรู้สืบต่อต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ย ท่านโปรดเกล้าให้รวบรวมตำรายาจารึกลงลงบนแผ่นศิลานะคะ แล้วก็ปั้น รูปฤาษีดัดตนด้วยนะคะ หลักฐานชิ้นต่อไปกันเลย อ่ะอันนี้จะเป็นพระราชพงศาวดาร กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นพระราชพงศาวดารของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดเกล้าให้พระบาท สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงรานุภาพเนี่ยทรงชำระแล้วก็ได้พระราชนิพนธ์อธิบายว่าเป็น หลักฐานที่สามารถเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นอย่างดีเลยค่ะ อ่าหลักฐานนี้ต่อมาก็คือจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันเป็นราชกิจรายวันของสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นสมุดบันทึกรายวันที่ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ถึงราชกิจที่ได้กระทำประจำวันนะคะ อันนี้เราเคยเห็นแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือกฎหมายตาสามดวงใช่ไหมคะนักเรียน อันนี้เป็นประมวลกฎหมายในรัชกาลที่หนึ่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเนี่ยได้โปรดเกล้าให้ชำระจดกฎหมายเก่าขึ้นมาค่ะ ข้อแตกต่างของกฎหมาย อันนี้คือเขาจะมี ฉบับหลวงกับฉบับรองทรงนะคะ ข้อแตกต่างก็คือฉบับหลวงเนี่ยจะ มีตาสามดวงเนี่ยประทับอยู่ แต่ว่า ฉบับรองทรงเนี่ยไม่มีนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือฉบับรองทรงเนี่ยจะมีผู้ อารักษ์เนี่ยสอบทานเพียงสองคน ส่วน ฉบับหลวงเนี่ยจะมีอารักษ์ตรวจ สอบทานสามคนนะคะ อ้าวอันนี้ก็คือประกาศพระราชสำนักพระราชวังนะคะ เป็นประกาศเรื่องต่างๆที่ออกมาจากพระราชวังเลยค่ะ อ่าอันนี้คือหนังสือพิมพ์นะคะ มีชื่อว่ากรุงเทพเดลิเม กรุงเทพเดลิเมเป็นหนังสือพิมพ์รายวันนะคะ เป็นหนังสือพิมพ์ที่มีเนื้อหาเป็นข่าวสารโฆษณา แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลค่ะ เริ่มแรกมีเพียงหกหน้าเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็เพิ่มเป็นสิบสี่หน้านะคะ เป็น หลักฐานที่ ออกเผยแพร่ในช่วงพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะการปกครอง ของไทยเราการเปลี่ยนการปกครองของไทยเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองครูก็ยังไม่ได้แยกประเภทให้อีกเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าเราไปดูชิ้นแรกกันเลย อันนี้คืออะไรคะนักเรียน อนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้าใช่ไหมคะ อ่าอนุสาวรีย์นี้เป็นการสร้างโดยนำแบบมาจากพระบรมรูปของพระหลุยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสนะคะ อ่าสร้างเนื่องในโอกาสที่พระพุทธพระ จอมพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองค่ะ อ่า อันนี้คือ อนุสาวรีย์ ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองเป็นการสร้างอนุสรณ์แก่ ทหารไทยที่ไปร่วมรบในสมรภูมิยุโรปนะคะหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ต่อไป อ่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราพบเห็นกันบ่อยๆนะคะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมคะสร้างขึ้นเพื่อเป็นการ ระลึกถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองของสยามในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองในปัจจุบันของเรานั่นเอง อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์นี้นะคะประกอบไปด้วยปีกทั้งสี่ด้านเห็นไหมคะปีกสี่อัน ลายล้อมประติมากรรมแสดง พานแว่นฟ้าวางรัฐธรรมนูญเห็นนักเรียนเห็นพานข้างบนไหมคะอันนี้คือพานที่วาง กฎหมายรัฐธรรมนูญของประเทศเราไว้นะคะ อ่าต่อไป อันนี้เป็นหนังสือตำนานพระแก้วมรกตนะคะเล่มนี้เนี่ยเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับตำนานความเชื่อประวัติการสร้างพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือก็คือพระแก้วมรกตนั่นเอง อ่า อันนี้คือเป็นวารสารศิลปวัฒนธรรมนะคะเป็นวารสารเล่มแรกของ อ่าวารสารเล่ม ที่จัดพิมพ์เล่มนี้นะคะเป็นการพูดถึงประวัติศาสตร์ของอ่าสมัยสุโขทัยค่ะ อันนี้ก็คือนวนิยายใช่ไหมคะนวนิยายสี่แผ่นดินที่พูดถึงเรื่องราวของชีวิตแม่พลอยใช่ไหมคะตั้งแต่ อ่าก็มีสี่แผ่นดินใช่ไหมตั้ง อ่าต่อไปอันนี้คือ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะมีหลักฐานที่เป็นเกี่ยวกับตัวหนังสือลงลายลักษณ์อักษรต่างๆอันนี้ครูก็จะรวมประเภทที่เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งหมดแต่ไม่ได้แยกว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นรองใช่ไหมคะนักเรียนก็พอจะทราบกันแล้ว อ่าชิ้นต่อไปก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็เช่นโบราณสถานโบราณวัตถุอนุสาวรีย์ต่างๆนะคะ อ่าวันนี้เราก็หมดจบกันเพียงเท่านี้ให้นักเรียนศึกษาประวัติ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของรัตนโกสินทร์แล้วอย่าลืมทำ ชิ้นงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ